วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ challenge ในการขับ Grab นะครับ วันนี้ภารกิจก็คือ หากต้องการได้รายได้ สองพัน บาทนะครับ เราจะต้องวิ่งงานทั้งหมดกี่งาน ใช้เวลาในการวิ่งกี่ชั่วโมง และใช้ระยะในการวิ่ง เป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างพาขับกับผมช่างแอร์ครับ วันนี้ผมพาทุกคนออกมากันตั้งแต่ยังไม่สว่างนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้านะครับของวันอาทิตย์นะครับผมตอนนี้ผมออกมาจากที่พักของผมเนี่ยระยะทางยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ผมจะ reset ไมล์ของผมนะครับไม่เป็น ให้เป็นเลขศูนย์นะครับ ชิป B ของผมนะครับ ผม reset เป็นศูนย์ตอนนี้ระยะทางของเราคือศูนย์นะครับ เวลาตอนนี้ของเราก็คือ ตีห้าสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ค่าน้ำมันไม่เกี่ยงครับ เราจะวัดกันที่ เงื่อนสามเงื่อนไขนะครับ ว่าจะทำภารกิจได้ไหม นะครับ คือได้ค่าโดยสารนะครับสุทธิอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เมืองจะเมืองชั้นนอกเนี่ยยังไม่ค่อยมีลูกค้าตอนเช้าๆนะครับ ก็ ตอนนี้วิ่งมาประมาณ สามกิโลครึ่งนะครับ ไม่มีวี่แวว ถึงลูกค้าเลยนะครับ ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าช่วงนี้จะเงียบหรือเปล่า เพราะว่าช่างไงก็ไม่ได้ออกมาขับเนี่ยเป็น เกือบอาทิตย์กว่าๆนะครับ ยังไม่ได้ออกมาขับเลยนะครับ วันนี้ก็ลองมาขับให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า หากใครสนใจที่จะขับ Grab เนี่ยมันจะรายได้ดีหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวช่างแอร์ไม่ได้เป็นคนที่ออกมาขับบ่อยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูในแฟนเพจต่างๆเนี่ยที่ ไรเดอร์เขา โพสต์กันนะครับว่ารายได้เป็นยังไงก็ ก็ส่วนใหญ่ก็มีทั้งที่ขับและรายได้ดีก็มี ก็มีเยอะนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ารายได้ดีมักจะขับอยู่ในในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ต่างจังหวัด จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าต่างจังหวัดมันต้องวิ่งไกลนะครับ มัน มันจะหาลูกค้า ไปกลับไม่ได้นะครับเพราะมันมันมันเสียเที่ยวครับไปขาเดียวนะครับ อยู่ในกรุงเทพก็ดีหน่อยครับ มีลูกค้าเรียกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับ รถเราครับว่ากินน้ำมันแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นรถซีดานนะครับ เป็น Grab Car ธรรมดารับได้สองประเภทคือ Just Grab กับ Grab Car เนี่ย ถ้าเป็น Eco Car หรือรถติดแก๊ส ก็คุ้มครับ แต่ถ้ารถน้ำมันเนี่ยช่วงนี้น้ำมันแพงก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มแต่ช่างแอร์ยังยอมรับได้อยู่หลายคน บอกว่าที่ช่างแอร์บอกว่ารายได้สักครึ่งหนึ่งก็คุ้มเนี่ยคนหนึ่งก็มองว่าไม่คุ้มอันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับพอช่างแอร์เห็นว่ารายได้อะถ้ามันได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยมันทำได้อยู่หากใครคิดว่ามันไม่คุ้มกับการออกมาขับไม่คุ้มค่าเหนื่อยเนี่ยก็ก็ไม่ต้องขับก็ได้นะครับแต่ช่างแอร์ยังหากว่างๆช่างแอร์ก็จะถือโอกาสมาขับอยู่เพราะว่ารายได้แค่นี้ก็ถือว่าก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับยังดีอยู่รอว่ามันมีรายได้น้ำมันถูกกว่านี้นะก็อาจจะจะทำได้ได้ดีกว่านี้นะครับ โอเคนะครับผม ไม่มีลูกค้าเรียกนะครับขับมาหกกิโลจะเจ็ดกิโลแล้วนะครับก็ช่างแอร์ลองเปลี่ยนดูครับลองเปลี่ยนเป็นรับงานอัตโนมัติดูเผื่อว่า มันมีผลต่อการเด้งงานนะครับก็ลองดูครับว่า จะมีงานมาหรือเปล่านะครับไม่อยากจะวิ่งรถเปล่านานครับเพราะว่าวันนี้ challenge ของเราก็คือจะมาดูกันด้วยว่า จะใช้ระยะทางทั้งหมดในกี่กิโลนะครับช่างแอร์ว่าจะเปิด ประเภทงานเพิ่มนะครับว่าจะรับเป็น Grab มาแล้วก็ Grab Food ด้วยนะครับ ช่างแอร์ไม่ก็อยากจะรับ Grab Express นะครับ ได้งานแล้วนะครับ แล้วมาส่งลูกค้า งานแรกเสร็จนะครับก็ มีงานที่สองนาทีแต่ว่าเป็น Grab Food นะครับมารายได้ห้าสิบเอ็ดบาทนะครับได้เจ็ดเพชรไม่แน่ใจว่าเพชรตัวนี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็สองงานครับใช้เวลาไปแล้วเกือบสองชั่วโมงนะครับได้ร้อยยี่สิบหกบาทดูตาวันนี้จะยาวนะครับเอาไปดูก่อนครับวันนี้เรามาดูกันไม่เกี่ยงเวลากันครับมีเรื่องจะแชร์นิดนึงตรงที่ถ้าเราไปรับ Grab Food ของ อ่าที่เป็น ออเดอร์ที่มี volume หรือมูลค่าเยอะๆแล้วลูกค้าชำระเงินสดนะครับแล้วร้านที่เป็นร้านแบบอ่า ร้านแนะนำนะครับที่ว่าร้านอะไรเอ่ยที่ร้านติดดาวอะครับ เราไม่ต้องจ่ายหน้าร้านนะครับแต่เราต้องมาเรียกเก็บกับลูกค้า มันจะหักผ่านเครดิตของเราไปอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้น เครดิตเราไม่พอเนี่ยมันก็จะหักจากกระเป๋าของของไรเดอร์อัตโนมัติไปเลยนะครับ ผมตอนนี้ไม่มีเครดิตเหลือเลยครับ เครดิตผมเป็นศูนย์เลยครับ โอเคครับผมต้องเติมเครดิตนะครับ แล้วก็ เผื่อหากจะได้รับงานต่อผมต้องเติมเครดิต นะครับ เอที่ลูกค้าเนี่ยเขามาเขามาเร็วนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ถือว่าลูกค้าน่ารักมาก โอ้ได้งานเลยครับ แปดสิบสามบาทครับ เอ่อ ก็ อยู่ตรงไหนเอ่ย แถวอโศกนะครับนะครับไปเลยครับ แปดสิบสามบาท มาส่งผู้โดยสารงานที่สามนะครับรับมาจากอโศกมาส่งในม.จุฬาครับและนี่คือครั้งแรกที่ช่างแอร์ได้เข้ามาในมหาลัยที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็ วนเข้ามาครับ เอ่อตอนเช้าเห็นมีคนวิ่งอยู่มันเดียวเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ เข้ามา ไม่รู้จะออกยังไงนะครับ ดูมหาลัยดูมีความขลังสมกับที่เป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ไม่เคยเข้ามาในช่วงที่เป็นเวลานักศึกษาเรียนด้วยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ มีคณะ วิศวกรรมนะครับ เออวันนี้พาทุกคนมาขับแกร็บแต่วันนี้ถือว่าได้มาทัวร์มหาลัยนะครับหากใครเคยมาแล้วก็หากใครเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็ฝากกดหัวใจไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม ใครเป็นศิษย์เก่าที่นี่ช่างเอขอชมว่ามหาลัยสวยมากครับ ตั้งอยู่ย่านกลางเมืองและก็เรียกว่ากลางเมืองสุดๆเลยทีเดียว นะครับ เข้าที่นี่ได้ต้องเก่งมากๆครับ รายได้ตอนนี้นะครับของช่างแอร์เนี่ยก็แค่ สองร้อยสิบบาทครับยังอีกห่างไกลกับเป้าหมาย สองพัน ของเราครับใช้เวลาไปแล้ว สองชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแอร์ว่าจะพักเบรกก่อน งานที่สี่นะครับ มีสองร้อยกว่าบาทน่าจะไปไกลอยู่นะครับ ลาดปลาเค้าครับอ๋อไกลอยู่ครับ เอ่อ เป็นไปนะครับเดินทางไปรับลูกค้ากันครับ ได้งานที่ห้านะครับมาส่งลูกค้าที่ลาดปลาเค้าไกลพอสมควรครับ งานที่ห้าร้อยยี่สิบหกบาทครับ ขอดูก่อนนะครับว่าจากไหนไปไหน จากลาดปลาเค้าเนี่ยแหละครับแล้วก็ส่งมหาลัย ราชภัฏสวนสุนันทาครับ อืมเข้าในเมืองพอดีครับจะได้ไม่เที่ยวรถเปล่าครับไปเลยครับ นี่ส่ง ลูกค้างานที่ห้าเรียบร้อยครับอ่าก็มาจากลาดปลาเค้าจากงาน จากใกล้ๆงานที่สี่ครับแล้วก็มาส่งเข้าในเมืองมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับอ่ายังไม่มีงานต่อเนื่องครับคงจะต้อง แต่คิดว่าน่าจะมีงานนะครับ เดี๋ยวน่าจะหาที่จอดดีกว่าเพราะว่าการที่เราขับตระเวนบางทีมันทำให้เรา เปลืองน้ำมันนะครับ ในงานที่หกนะครับเป็นแกร็บคาร์ครับมาดูสิครับว่าส่งที่ไหน อืม จาก I am China Town ครับ I am China นะครับไปส่งที่เจ้าพระยาโรดครับ สมเด็จเจ้าพระยาโรด คลองสานนะครับ โอเคเดินทางครับ งานได้งานต่อ เลยนะครับหลังจากส่งผู้โดยสารลงเสร็จก็ได้เป็น Just Grab นะครับ แปดสิบหกบาทบวกสิบบาทนะครับก็ใกล้ๆกันเลยตรงนี้ครับไป จาก ศาลเจ้าพ่อคลองสานนะครับ ปลายทางเป็น ข้ามฝั่งกลับไปอยู่แถวสาทรครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่ได้พักเบรกครับแล้วก็เปิดงานที่เป็นฟู้ดกับ GrabMart ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มันได้งาน GrabMart ใกล้ๆกันก็เลยตัดสินใจรับครับได้ไม่เยอะครับเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าเห็นว่ามันไม่ไกลมากนะครับ แม็กแวลูนะครับเพลินจิต ออกเดินทางกันเลย เมื่อสักครู่วุ่นวายนะครับงาน GrabMart เนี่ยค่อนข้างจะวุ่นจริงๆนะครับก็เป็นงานของแม็กแวลูใช่ไหมครับแต่ว่า ค้นหาทางเข้ายากครับตรงนี้อยู่แถวเพลินจิตนะครับค่อนข้างจะสับสน ระหว่างที่กำลัง ขนของให้ลูกค้าขึ้นรถอยู่เนี่ยก็ได้งานอีกงานหนึ่งก็ ก็อยู่ใกล้ๆก็เลยฝืนกดรับไปครับ ก็ห้าสิบเก้าบาทเท่ากันเป็นของการที่เป็นของโลตัสครับ บอกว่า เหนื่อยมากครับแกร็บมาโอ้ยหาลูกค้าไม่เจอโทรลูกค้าไม่รับนะครับ อืมเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวตั้งไงว่าน่าจะ ผมคงจะปิด รับ GrabMart นะครับ GrabMart วุ่นวายครับวุ่นวายยิ่งกว่า GrabFood อีก เดี๋ยวอาจจะเปิด GrabFood ไว้อย่างเดียวครับ จริงๆ GrabMart ได้เพชรเยอะนะครับเพราะว่ามันยากแบบนี้นะครับมัน มันวุ่นครับแล้วทีนี้มันในเมืองด้วยที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่แถวเพลินจิตเนี่ยมันที่จอดรถอะไรนี่ก็ยากครับก็โทรลูกค้าไม่ติดค่อนข้างจะเดือดร้อนครับ แต่ก็โอเคครับลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะครับก็จะไปโลตัสนะครับเป็นโลตัสลูกค้าสั่งนี่เป็นเงินสดนะครับ จำไม่ได้แล้วครับว่างานที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ได้รับจากแกร็บนะครับรับอัตโนมัติไปแล้ว เก้าสิบหกบาทยังส่งไม่ทันเสร็จก็มีงานต่อเนื่องมาเลยครับเป็น Just Grab ก็กำลังไปรับลูกค้าอยู่อยู่ใกล้ๆกันครับเดี๋ยวจะเช็คอีกทีตอนนี้จำไม่ได้แล้วครับว่า งานที่เท่าไหร่แล้วครับ หลังจากส่งลูกค้าเสร็จลูกค้าขอลงก่อนรถติดนะครับก็ได้งานถัดไปเลยทันทีเลยนะครับ งานต่อมานี่เป็น Just Grab ครับผม ร้อยแปดบาทนะครับ ก็ Training Ground สุขุมวิทหกสิบเก้าครับปลายทางไปไหนครับ ปลายทางไปสุขุมวิทยี่สิบสี่ แล้วแล้วก็ส่งลูกค้า คนอ่าคนที่สิบเอ็ดสำเร็จครับมา check up กันดูนะครับมานี่รายได้ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปด บาท เรามาเกินครึ่งทางแล้วครับผมแต่ว่าเวลาปาเข้าไป สิบสามนาฬิกาแล้วครับบ่ายโมงกว่าแล้วต้องรอออกมาตั้งแต่ประมาณตีห้าใช่ไหมครับ บ่ายโมงกว่านี่ประมาณเอ่อหก เจ็ดแปดแปดชั่วโมงแล้วนะครับ ถือว่าช้าช้าที่ผมพลาดที่ไปรับงานแกร็บมาร์ทนะครับ เรามารอดูว่าตอนนี้สิบเอ็ดงานแล้วนะครับสิบเอ็ดงานยกเลิกเป็นหนึ่งงานแกร็บมาร์ทนะครับ โอเคไปต่อเราต้องการ สองพัน ได้งานแล้วครับแป๊บเดียวจากเมื่อสักครู่นะครับก็ได้เป็นแกร็บคาร์นะครับ แปดสิบสามบาทนะครับบวกสิบบาท รับลูกค้าตรงไหนเอ่ยก็ไม่น่าจะไกลมากนะครับแล้วก็ส่งไม่ไกลด้วย แล้วก็ได้งานถัดไปเลยนะครับโรงแรม โอ้ ฝนทำท่าจะตกนะครับ ตอนนี้อยู่สยามพารากอนครับ เปิดรับงานต่อครับ จริงๆอยากออกจุดนี้ครับจุดนี้ถือว่ามัน มันรับผู้โดยสารยากเกินไปครับมันในเมืองแล้วก็ พอเวลาป่านนี้เนี่ยคนเยอะ อืมมีงานแล้วครับ ลูกค้าเรียกแล้ว สุดท้ายก็มีงานมาดอนเมืองจนได้นะครับ ดูท่าทาง mission จะ fail นะครับเพราะว่าไม่มีลูกค้าเรียกเลย ตอนนี้กำลังซิ่งกลับบ้านครับ ตอนนี้ช่างแอร์ปิดระบบไปแล้วครับ ไม่ไหวครับ ร่างกายไม่ไหวรู้สึกเพลียแล้วก็ง่วงนอนมากครับ คงต้องขอจบแค่นี้นะครับ จบตอนเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ สายบ่ายสามห้าสิบเจ็ดนาทีตีเป็นสี่โมงเย็น รายได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ขาดอีกสองร้อยห้าสิบบาทครับ ก็วันนี้ถือว่า mission fail นะครับ ภารกิจล้มเหลวนะครับ โอเค แต่ว่าวันนี้จะให้ดูอะไรบางอย่างครับ Incentive ครับ ผมได้ Incentive มาหนึ่งร้อยบาท เพราะว่าเก็บเพชรได้นะครับ นี่นะครับเพชร ยี่สิบเก้า เพชรครับ ซึ่งเงื่อนไขของเขาก็คือ ยี่สิบ เพชรได้หนึ่งร้อยบาทครับ ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นค่า Incentive นะครับ ดังนั้นสรุปวันนี้ก็คือวันนี้ได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ อืม ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ วันนี้ช่างแอร์ต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งไปทั้งหมด สองร้อย สิบห้า กิโลครับ